ที่พูดอยู่เนี่ยแผ่วๆอยู่เนี่ยคืออยากให้เรื่องมันจบ ไม่อยากให้เรื่องมันจบเหรอ อยากให้มันจบ อาจารย์เบียร์จะได้ไปบวช อาจารย์เบียร์จะได้ไม่มีอะไรค้างคา ต้องบอกว่าเรื่องราวดีๆสิมหาหมีมาออกรายการมาคนเดียว จริงๆแล้วผู้ร่วมรายการอีกท่านหนึ่งน่าจะเป็นอาจารย์เบียร์ มาออกรายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์ เมื่อตอนบ่ายๆนี่มั้งบ่ายๆเนี่ยมหาหมีมาออกรายการเอ่อเรื่องนี้ต้องเคลียร์ของคุณต้นผู้ดำเนินรายการในดวงใจของดิฉัน ผู้ดำเนินรายการในดวงใจของแอดของดิฉันชอบชอบคุณต้นน่ารักเนาะ เวลาถามเหมือนรู้ใจเราอะ เวลาส่งคำถามเวลาไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นใครนะที่มาออกรายการของคุณต้นเนี่ยส่งคำถามไปแต่ละคำถามเนี่ยเหมือนเขารู้ใจอะเหมือนเขารู้เหมือนเขาอ่านใจผู้ชมนอกจอนี่ออกว่าจะต้องส่งคำถามอะไรเข้าไปอะ อะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยแบบเออ แต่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 มันก็มีแต่แหละขอบคุณค่ะมาแล้วเห็นไหมพอทักไปมันก็ได้ซูเปอร์มานี่มันคือกำลังใจชั้นเลิศ <laughs> มันคือกำลังใจชั้นเลิศ กำลังใจชั้นเลิศจริงๆทุกคน เอ่อคนดังนั่งไม่ใช่สิเรื่องนี้ต้องเคลียร์ของคุณต้น ที่ว่าเรื่องราวดีๆคือเรื่องราวดีๆคืออะไรทุกคนรู้ไหม คือเรื่องที่เอ่อมหาหมีเรียกอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์เบียร์ เรียกอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์เบียร์ บางครั้งก็ยังมีคำ คำว่าท่านอาจารย์เบียร์ด้วยนะ จริงๆ เรามองว่าคือเรื่องราวดีๆของวันเนี้ย แม้ก่อนหน้านี้ทุกคนอาจจะมองว่าโอ้ยเขาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นบางครั้งเนี่ย ถ้าอยากให้เรื่องมันมันลงอย่างสวยงามเนี่ยเราก็มองข้ามเรื่องที่ผ่านมาบ้างก็ได้ ทุกคนว่าไหม มองข้ามเรื่องใดๆบางเรื่องที่มันผ่านมาก็ได้ ถ้ามันเกิดเรื่องราวดีๆแล้วเราก็มองเรื่องราวดีๆในวันนี้ซะ ถูกไหมล่ะเออมหาหมีท่านมหาหมีเรียกอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์เบียร์ บางประโยคก็มีคำว่าท่านอาจารย์เบียร์ด้วยเราก็รู้สึกดีเนาะรู้สึกดีรู้สึกดีเออคือที่ผ่านมาเราไม่ได้ยินแบบนี้ไง ที่ผ่านมาเราได้ยินอีกเออท่านทนายอาวุโสเนาะเรียกว่าคนสอนธรรมบ้าง จะไม่เรียกอาจารย์เพราะไม่ใช่อาจารย์เพราะไม่ได้รู้ธรรมะเพราะไม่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 อย่างโน้นไม่อย่างนี้ อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยก็เลยรู้สึกดีไงก็เลยมองว่ามันคือเรื่องราวดีๆใช่ไหมเออก่อนหน้านี้ก็เรียกคนสอนธรรมจำได้หรือเปล่าล่ะแต่แต่ท่านมหาหมีเนี่ยเรียกว่า อาจารย์เบียร์บางประโยคก็มีเพิ่มคำว่าท่านอาจารย์เบียร์เข้ามาด้วย เออมหาหมีมาดีอ่ะ มหาหมีมาดีเราก็ต้องดีตอบสิทุกคน มหาหมีมาดีเราต้องดีตอบนะ อย่าบอกว่าเรื่องมันยังไม่จบอย่าเพิ่งรับศพทหารนะแม่หมูมันก็ใช่เรื่องไหนดีเราก็ต้องดีตอบเขาเราอย่าไปงัดทุกเรื่องนะไม่ได้นะ คนไทยพูดภาษาเดียวกันเนี่ยไม่ใช่แบบ เป็นสงครามระหว่างประเทศที่ไหนเรา มันยังแค่ไม่ได้คุยกันเท่านั้นเอง แค่ยังไม่ได้คุยกันเท่านั้นเอง เนาะเออ อย่างไรมหาหมีท่านก็เป็นคนพูดจาสุภาพอะ เนาะเป็นคนพูดจาสุภาพไม่เชิด ไม่พูดแรงไม่พูดข่ม ไม่รู้ว่าหมายถึงใครแหละ แม่หมูหมายถึงใครทุกคนเข้าใจแม่หมูไหมถ้าเราเป็น เอฟ ซี กันเนี่ยน่าจะเข้าใจสิ่งที่แม่หมูสื่อนะ แต่สำหรับมหาหมีเนี่ยเป็นคนพูดจาสุภาพ แม้บางครั้งเนี่ยก็เหมือนจะเอ่อไปอีก พูดในสิ่งที่เราแบบขัดใจพวกเราหน่อยอ่ะ และอีกท่านหนึ่งก็เหมือนจะเชิดเชิดพูดแรงๆ พูดจิกจิกพูดขู่ซะมากกว่านะเนาะเรามองอย่างนั้นจริงๆอ่ะเรามองอย่างนั้นจริงๆนะทุกคนนะมองอย่างนั้นส่วนจะเป็นส่วนคนอื่นจะมองยังไงก็ไม่ก็ไม่รู้แหละแต่เรามองอย่างนั้นจริงๆว่า มหาหมีสุภาพพูดสุภาพ สุภาพอย่างไรเหรอทุกคนคือไม่กระแนะกระแหน ไม่กระแนะกระแหนในรายการเนี่ยนะแม้แต่ตัวตัวมหาหมีเองเนี่ยจากข้างนอกเนี่ย จากข้างนอกข้างนอกเป็นเรื่องในบทสนทนาอะไรก็ช่างเถอะ ยังไงเสียก็ก็มองว่าท่านยังสุภาพแล้วก็ไม่กระแนะกระแหน เหมือนเออเหมือนมหารูปงามเนี่ยไม่รู้จะเปรียบเทียบกับใครเนาะเออจะว่าไปเนี่ยทางลงมันก็คือทางขึ้นดีๆนี่แหละ หรือยังไงทุกคนว่าไหม หรือเอ๊ะหรือมันคือทางลงเหรอแม่หมูเอ้าทางลงมันก็คือทางขึ้นไง ขึ้นทางไหนก็ลงทางนั้นแหละ เนาะอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะนะทุกคนนะอืม จริงๆรายการวันนี้น่าจะเชิญอาจารย์เบียร์มาด้วยอ่ะ มองอย่างนั้นไหมใครได้ดู ใครได้ดูไหม น่าจะเชิญอาจารย์เบียร์มาด้วย น่าจะเป็นแบบ น่าจะสนุกนะ เพราะว่าการที่เอ่อมหาหมีได้คุยกับอาจารย์เบียร์น่าจะเป็นน่าจะเป็นรายการน่าจะเป็นบทสนทนาที่น่าฟังมากๆน่าฟังมากๆเชื่อว่าอย่างนั้นไม่รู้มั่นใจอะไรขนาดนั้นน่ะ คนที่ได้ความรู้น่าจะเป็นพวกเราชาวพุทธทั่วไปอ่ะปุถุชนคนทั่วไปนี่แหละ ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะได้ความรู้ ว่าคนที่เขามองต่างกันเนี่ยเขามาคุยกันในรายการเนี่ย เขาแต่ละคนเขามีเหตุผลแบบไรเอามาพูดเอามาพูดมาพูด แต่กลายเป็นว่าในรายการนี้ขาดขาดรสชาติตรงนี้ไป มันก็กลายเป็นว่ามหาหมีมาคนเดียวมาพูดมาพูดแบบในมุมของมหาหมีคนเดียว มันก็เลยขาดรสชาติตรงนี้ไปเพียงแต่เรารู้สึกดีๆตรงที่ว่ามหาหมีเรียกอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์เบียร์ แค่นั้นเองรู้สึกดีตรงเนี้ย รู้สึกดีตรงเนี้ย เออถ้ามาถ้าอาจารย์เบียร์มาด้วยเนี่ยเนาะ ใช่ไหมล่ะ จะได้ถกกัน ส่วนอาจารย์เบียร์เนี่ย เชื่อว่าถ้ามีงานซ้อนอยู่นะ ถ้าเป็นรายการของคุณต้นเนี่ยน่าจะแทรกน่าจะแทรกเลยนะเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะอาจารย์เบียร์เนี่ยมองเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากๆคนคนนี้ ไม่ใช่ว่าเราอวยจนเราไม่ได้ไม่ลืมหูลืมตานะทุกคนนะเรามองว่าถ้าเป็นรายการที่มันเกิดประโยชน์มอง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 ว่าเป็นรายการที่มาเจอกับใครผู้ร่วมรายการเป็นใคร แล้วก็ปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันจะอาจจะได้เคลียร์ตรงเวทีนี้หรือไม่ เราเชื่อว่าถ้าถ้าเชิญอาจารย์เบียร์เบียร์มาเนี่ยอาจารย์เบียร์ก็ต้อง ก็ต้องแทรกเวลาที่จะไปแบบออกรายการออกไปบรรยายธรรมเนาะวันนี้ไม่รู้ไปจังหวัดไหนไม่ได้ตามเลย น่าจะแบบน่าจะเจียดเวลานั้นเพื่อมาออกรายการ จะได้เกิดประโยชน์ แต่คุณต้นน่าจะเออ น่าจะแบบไม่อยากให้เกิดเป็นข้อถกเถียงหรือเปล่า เกิดเป็นข้อถกเถียงแต่ไม่แต่แต่เราไม่ได้มองอย่างนั้นนะเรามองว่าถ้าเป็นการสนทนาระหว่างมหาหมีกับอาจารย์เบียร์เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เราจะได้เกิดประโยชน์มากๆส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ย คือไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> ไม่ต้องมาก็ได้ ท่านนั้นน่ะท่านอาวุโสน่ะไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> อยากจะให้เป็นแบบถ้าเรื่องแบบข้ออรรถข้อธรรมอะไรเงี้ยเนาะน่าจะคุยกันแบบอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมาก็ได้แหละแต่แต่เท่าที่เรามองว่าเออถ้าเป็นแบบท่านเฉพาะท่านมหาหมีกับอาจารย์เบียร์ถ้ามาเจอกันในเวทีของคุณต้นเนี่ยมันคงจะ มีรสชาติ แล้วก็มีประโยชน์ มีประโยชน์เนาะ ถูกไหมล่ะ อืมแล้วอาจารย์เบียร์ก็จะได้อธิบาย ข้อสงสัยที่มหาหมีบอกว่าอืมเกิดไปฟ้องด้วยข้อหาหนึ่งสองสามเพราะอะไร อาจารย์เบียร์ก็จะได้ถกในมุมของตัวเอง จะได้แก้ต่างในมุมของตัวเองซึ่งนอกก็แก้ต่างในเวทีที่เป็นสาธารณะอย่างเงี้ยก่อน มันก็เหมือนการคุยกันในทางอ้อมเพราะต้องเพราะทั้งสองฝ่ายไม่เคยเจอกันเลย ทั้งสองฝ่ายไม่เคยเจอกันเลยเจอแค่ผ่านสื่อสาธารณะ ส่วนการที่การที่จะเข้าไปพบเพื่อพบปะพูดคุยประนีประนอมเนี่ยเราเชื่อว่าอาจารย์เบียร์ไม่ยึดติดตรงเนี้ย ไม่มีอัตตา นอบน้อมซะอีก นอบน้อมซะอีกพร้อมที่จะเป็นฝ่ายเข้าไปพบเลยทั้งที่ตัวเองไม่ได้ผิดอะไร ไม่ได้ผิดอะไรเราเชื่อว่าอาจารย์เบียร์นอบน้อมไม่ได้แบบไม่ได้มามองว่าไม่ไม่ไม่ เชื่อว่าถ้ามีการเชิญ และมีตัวกลางในการแนะนำอาจารย์เบียร์ต้องไป มองอย่างนั้นอ่ะ แต่การที่มหาหมีมารายการเออวันเนี้ยมองว่าเป็นแบบเป็นสัญญาณที่ดีนะ เรารู้สึกไปเองอะ รู้สึกรู้สึกอย่างนี้จริงๆว่าเอ้ย มหาหมีมามารายการของคุณต้น แล้วแล้วรายการคุณต้นเนี่ยอาจารย์เบียร์มาบ่อยมาก อาจารย์เบียร์มาบ่อยมาก แล้วมหาหมีมา แล้วแล้วดูคอมเมนต์สิ คอมเมนต์เป็นในแนวทางเดียวกันแต่เราก็แบบรู้สึกเห็นใจมหาหมีอ่ะในถ้าคอมเมนต์มันเป็นในออกลักษณะที่ต่อว่าต่อว่าเออผู้มาร่วมรายการอ่ะเนาะ ซึ่งมันมันก็เป็นแบบก็รู้สึกเห็นใจอ่ะทั้งที่มหาหมีแบบแกสุภาพมากๆเลยนะในในรายการน่ะ สุภาพมากๆเออ สวัสดีค่ะครั้งนี้เสียรังวัดเยอะ เสียรังวัดเยอะกองทัพธรรมแต่ไม่มีธรรม <laughs> คือ ก็เรียกว่าให้อาเกียรติให้ให้แกให้อาเกียรติเลย เออแม่ให้เกียรติเรียกท่านอาจารย์เชียว เรียกเรียกให้เกียรติเรียกให้เกียรตินะว่าท่านอาจารย์จบแค่นักธรรมตรีก่อนหน้านี้ใช่ไหมคนสอนสอนธรรมคนสอนธรรม แต่ไม่ใช่ออกจากปากมหาหมีออกจากปากอีกท่านหนึ่ง ออกจากปากอีกท่านหนึ่งซึ่งท่านก็แรงอะเนาะจริงๆแล้ว มองดูแล้วท่านก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเพียงแต่บุคลิก บทบาทด้วยแบบไลฟ์สไตล์ของท่านแบบก็เป็นอย่างนั้นหรอกคนเราก็ไม่เหมือนกันหรอกจะว่าไปแล้วอะ บางครั้งเราก็ต้องยืดหยุ่นด้วยไม่งั้นเรื่องมันก็ไม่แบบ ไม่จบอยากให้มันจบทุกคนเสียงอ่อนเสียงหวานแล้วนะแม่หมูเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยแผ่วๆอยู่เนี่ยคืออยากให้เรื่องมันจบ ไม่อยากให้เรื่องมันจบเหรอ อยากให้มันจบ อาจารย์เบียร์จะได้ไปบวช อาจารย์เบียร์จะได้ไม่มีอะไรค้างคา เรารักเขาเราก็ต้อง support เขาทุกเรื่อง support เขาทุกเรื่องแม่หมูคือแม่หมูคนบ้านๆคนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปค่ะ เพียงแต่มองว่าในเมื่อมันเป็นเป็นอะไรที่อารมณ์อร่วยประนีประนอมได้เนี่ย เรื่องอะไรที่มันจะลงดีๆงามๆเนี่ย แนวโน้มมันจะออกมาดีๆเนี่ย เราก็ต้องไปตามนั้นนะทุกคนตามนั้นค่ะ